สวัสดีค่ะ Anna Lee's Thai Kitchen ค่ะ วันนี้อยากทานอะไรแซ่บๆนะคะ เผ็ดๆเลยค่ะ ดิฉันก็จะทำแกงเผ็ดกุ้งสับนะคะ ดิฉันมีกุ้งอยู่สิบตัวนะคะ ใหญ่ๆเลยค่ะ เอามาสับหยาบนะคะ ดิฉันจะใส่มะเขือนะคะ มะเขือเปราะกับมะเขือพวงนะคะ มะเขือพวงนี้ยังอ่อนเลยค่ะ เพื่อนให้มานะคะ ไม่มีขายในท้องตลาดนะคะ เดี๋ยวหน้าหนาวก็ไม่ได้ทานแล้วนะคะ เลยอยากทานเมนูนี้นะคะ เครื่องปรุงก็จะมีดิฉันใช้พริกแกงแดงธรรมดานะคะ แต่ดิฉันจะใส่พริกพิเศษของดิฉันนะคะ ที่ดิฉันทำไว้นะคะ พริกตัวนี้นะคะ ดิฉันผัดกระเทียมกับพริกแห้งนะคะ แล้วก็ใส่ใบยี่หร่าไว้นะคะ เป็นพริกทำให้รสชาติเผ็ดมากขึ้นนะคะ เครื่องปรุงก็น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทรายนี่กับผงปรุงรสอย่างละครึ่งช้อนนะคะ ดิฉันจะแต่งรสด้วยน้ำมันหอยนะคะ เสร็จแล้วก็จะใส่ใบมะกรูดนะคะ อย่างงามเลยค่ะ ใบมะกรูดหลังบ้านดิฉันดูสิคะ สวยสวยค่ะเพื่อนๆ ใส่กระชายนิดนึงค่ะ แล้วก็พริกจินดานะคะ เพิ่มความเผ็ดอีกนะคะ แกงป่านี่ต้องเผ็ดร้อนนะคะ เพื่อนๆ ดิฉันก็จะฉีกใบมะกรูดเลยนะคะ ใส่ไปกับกุ้งเลยค่ะ ผัดกับพริกแกงนะคะ จะอร่อยมากเลยค่ะ ใบมะกรูดนี่จะหอมหอมนะ กระชายก็จะซอยเลยนะคะ เป็นชิ้นๆนะคะ ใส่แค่ได้กลิ่นนะคะ ให้รู้ว่าอันนี้คือแกงป่านะคะ ไม่ใส่กะทินะคะ แกงป่าของดิฉันอร่อยมากเลยค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ เอาไว้ใส่ค่ะ ไปดูกันเลยนะคะเพื่อนๆ ดิฉันมีน้ำมันหมูอยู่นะคะ ดิฉันจะเอาน้ำมันหมูใส่นิดหน่อยนะคะ ผัดเครื่องแกงให้หอมเลยค่ะ ลงเลยค่ะ พริกแกงแดงนะคะ ผัดค่ะ แกงป่ากุ้งสับนี่ไม่ได้ทานนานเลยนะคะ เพราะว่าหามะเขือพวงไม่ได้ค่ะ แต่วันนี้มีมะเขือพวงนะคะ เลยจัดสักหน่อยนะคะ เผ็ดร้อนค่ะเพื่อนๆเมนูนี้ ผัดค่ะ ผัดให้หอมเลยค่ะ ส่วนพริกอเนกประสงค์ตัวนี้ดิฉันผัดแล้วนะคะ เป็นพริกแห้งนะคะ ดิฉันจะยังไม่ใส่นะคะ เดี๋ยวจะใส่ตอนสุดท้ายนะคะ เพื่อเพิ่มความเผ็ดร้อนนะคะ ตอนนี้พริกก็หอมแล้วนะคะ จะใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ผัดไฟกลางนะคะ ดิฉันจะใส่น้ำต้มสุกเลยนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ แกงป่าบางคนก็ไม่ใส่น้ำมันเลยนะคะ แกงกับน้ำนะคะ แต่ดิฉันชอบใส่น้ำมันนิดหน่อยค่ะ เพื่อให้พริกแกงเราหอมนะคะ จะทำให้รสชาติดีมากเลยค่ะ เวลาเราแกงกุ้งเราไม่ต้องเคี่ยวนานนะคะ เราสับหยาบๆนี่อร่อยมากเลยค่ะ เพิ่มน้ำอีกนิดนะคะ เร่งไฟเลยค่ะ แกงน้ำคลุกคลิกนะคะเพื่อนๆ ปรุงน้ำแกงเลยนะคะ ค่อยใส่กุ้งทีหลังนะคะ น้ำปลาหนึ่งช้อนนะคะ ผงปรุงรสครึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายครึ่งช้อนชาค่ะ กระชับรสชาติด้วยน้ำมันหอยนะคะหนึ่งช้อนชานะคะ เสร็จแล้วก็ คนคลุกเคล้านะคะ หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ ชิมรสชาตินะคะ ชิมนิดนึงค่ะ เผ็ดร้อนค่ะ ความเค็มได้แล้วนะคะ เผ็ดร้อนนะคะ แกงง่ายๆเลยนะคะ ใส่เลยค่ะ กุ้งสับค่ะ ใบมะกรูดค่ะ มะเขือกับมะเขือเปราะนะคะ กระชายนะคะ กับพริกจินดาแดงนะคะ ใบมะกรูดที่เหลือนะคะ ใส่เลยค่ะ ทุกอย่างใส่ทีเดียวเลยนะคะ น้ำพริกพิเศษของดิฉันนะคะ เป็นพริกแห้งนะคะ ผัดกับกระเทียมนะคะ แล้วก็มีใบยี่หร่าด้วยนะคะ เพิ่มความเผ็ดร้อนนะคะ ใส่เข้าไปเลยนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าเลยค่ะ เดี๋ยวพอกุ้งสุกก็ใช้ได้แล้วค่ะ เติมน้ำนิดนะคะ เดี๋ยวไม่ได้กินน้ำแกงนะคะ แกงป่าแกงง่ายๆนะคะเพื่อนๆ ทุกอย่างใส่ไปทีเดียวเลยค่ะ ผักกับกุ้งนี่ก็จะสุกพอดีกันเลยนะคะ ดิฉันใส่พริกแห้งผัดเข้าไปอุ้ยหอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ ชิมอีกครั้งนะคะ อืมแซ่บมากค่ะ รสชาติดีดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวพอเดือดก็ใช้ได้แล้วค่ะ เพื่อไม่ให้กุ้งเราสุกเกินไปนะคะ แกงป่ากุ้งสับนะคะ เพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ Anna Lee's Thai Kitchen นะคะ ทำอาหารน่าทานน่าทานแบบนี้นะคะ ง่ายๆด้วยค่ะ เสร็จภายใน ห้า นาที สิบ นาทีนี้ทานได้แล้วนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากดูคลิปให้จบด้วยนะคะเพื่อนๆ ก็สุกแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ปิดแก๊สค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตักใส่จานเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ กับข้าวร้อนๆนะคะ อู้น่ารับประทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ เมนูเบิ้ลข้าววันนี้นะคะ ชิมเลยนะคะ ชิมพร้อมผักพร้อมกุ้งนะคะ ว้าว ดิฉันหิวข้าวแล้วค่ะ อืม อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ป่าจริงๆค่ะ เผ็ดค่ะ เค็มพอดีนะคะ รสชาติดีมากเลยค่ะ หอมกระชายนะคะ หอมใบมะกรูดค่ะ น้ำพริกแกงนี่เผ็ดร้อนนะคะ เพราะว่าดิฉันใส่พริกผัดของดิฉันเข้าไปด้วยนะคะ กุ้งนี่ต้องสับหยาบๆนะคะ ถ้าเราสับละเอียดจะไม่อร่อยนะคะ สับให้เป็นชิ้นโตๆอย่างนี้นะคะ จะอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะคะ เมนูนี้ไม่ผิดหวังค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยจริงๆค่ะเพื่อนๆ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งไว้นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ